สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบดเมล็ดกาแฟแล้วก็เครื่องชงกาแฟครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับ ฟังไม่ผิดนะ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท นั่นก็คือแบรนด์คุณภาพจากทาง Dohome นั่นก็คือ FINEXT นี่เองนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นคอกาแฟกำลังมองหาเครื่องบดเมล็ดกาแฟ แล้วก็เครื่องชงกาแฟเอาไว้ที่บ้านเนี่ยห้ามพลาดกับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับตัวเครื่องบดเมล็ดกาแฟกันก่อนนะครับ เครื่องบดเมล็ดกาแฟเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหมันแพงมากเลยนะ ตัวนี้เลยฮะบอกเลยว่าน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่มีงบจำกัดแล้วก็อยากได้เครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ ตัวนี้ทำมานะฮะนี่พลาสติกพรีเมียมอย่างดีเลยโอ้เป็นสีดำนะฮะตัดเข้ากับลายสีเงินแบบนี้นะครับและที่สำคัญกำลังไฟเนี่ยเขาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับพอเปิดฝาออกมาแบบนี้ข้างในครับมีใบมีดเป็นสแตนเลสสองใบมีดนะครับที่จะคอยปั่นบดเมล็ดกาแฟให้ละเอียดนะครับและที่สำคัญนะเขาบดได้นะฮะถึง เจ็ดสิบ กรัมเลยโอ้เรียกว่าบดไปได้ทีเดียวเลยนะครับแล้วเขามานี่ครับฝาใสๆแบบนี้นี่เวลาเราทำการปั่นเราจะได้ดูว่ามันละเอียดขนาดไหนแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนี่ครับเปิดปิดนะครับการทำงานแค่ปุ่มเดียวแค่นี้ใช้งานง่ายมากๆสำหรับเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับขยับมานะฮะทางขวามือของผมนะครับนั่นคือเครื่องชงกาแฟของทาง FINEXT นี่เองนะครับหลายๆคนคงจะคิดว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันต้องราคาแพงโอ้โหถูกต้องเลยเวลาผมไปดูแบรนด์อื่นนะแพงจริงๆครับแต่สำหรับคนที่มีงบจำกัดจริงๆแล้วก็อยากได้เครื่องชงกาแฟผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับทำจากพลาสติกอย่างดีเลยกำลังไฟนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแล้วนี่เห็นโถแก้วตรงนี้ไหมสามารถจุนะครับตัวกาแฟได้นะครับถึง ศูนย์จุดหก ลิตรนี่เองและสังเกตนะนี่ที่บอกนะฮะระดับน้ำนะครับนี่เวลาเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยตั้งแต่นี่เลยครับสองร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรนะครับข้างกล่องเขาเขียนว่าทำกาแฟได้ตั้งแต่สี่แก้วถึงหกแก้วนั่นแสดงว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรสามารถทำกาแฟได้หนึ่งแก้วนะครับอันนี้แล้วสมมติถ้าเราผมเติมไปหกร้อยมิลลิลิตรก็ได้หกแก้วแบบสบายๆเลยนะครับและปุ่มด้านล่างนี่เลยเปิดปิดการทำงานปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับง่ายและสะดวกมากๆเลยเปิดมาแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีที่กรองนะครับตัวที่เราบดเมล็ดกาแฟเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะครับแล้วด้านข้างก็จะเป็นที่ใส่น้ำนี่เองอย่างที่บอกไปตรงนี้จะมีที่บอกวัดนะครับเกี่ยวกับน้ำว่าเราใส่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับและนี่เลยครับไฮไลท์ของเขาเป็นโถนะครับความจุ ศูนย์จุดหก ลิตรนี่เองนะครับแล้วสังเกตนะตรงนี้นะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันกันเวลาที่เราสกัดตัวกาแฟออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ไหลออกข้างนอกนะครับก็จะมีร่องสามรูอย่างเงี้ยนะฮะให้กาแฟลงไปนี่เองนะครับก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยบดเสร็จแล้วใส่ตัวกาแฟเติมน้ำกดปุ่มแค่นี้เราก็ได้กาแฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการทำกาแฟมันจะง่ายขนาดไหนครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟกันก่อนเลยนะครับอ่าเปิดมาแบบนี้นี่เมล็ดกาแฟ อืมหอมมากเลยนะฮะอ้าวใส่ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปประมาณหกช้อนนะสองวันนี้ผมกินคนเดียวแต่ชอบแบบเข้มๆหน่อยสาม สี่ ห้าและหกครับอ่าไม่ใช่หกแล้วต้องเช็ดนะ <laughs> ไม่ใช่นะอ่ะใส่ไปแล้วปิดฝาครับนี่อ่าปิดฝาอ่าตัวนี้ดูเสียบปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วปุ่มเปิดปิดการใช้งานปุ่มเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะหนึ่ง สอง สาม บดไปแล้ว ไม่ถึงสิบวินาทีเปิดออกมาโอ้โห บดเรียบร้อยแล้วโอ้โหละเอียดมากๆเลยกาแฟที่เราไปบดนะครับเอาขึ้นมาครับดูครับทุกคนมันละเอียดมากครับเมื่อกี้ไม่ถึงสิบวินาทีคุณก็ได้เมล็ดกาแฟที่ถูกบดออกมาได้อย่างดีแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเมล็ดกาแฟที่เราบดแล้วเนี่ยเอามาใส่เครื่องชงกาแฟเปิดฝามาเลยครับนี่ใส่เข้าไปตรงที่กรองนะครับของตัวเครื่องนี้ได้เลยใส่ไปเลยครับเอาละขั้นตอนต่อไปครับน้ำครับคุณต้องมีน้ำด้วยนะผมกะว่าผมชอบเข้มๆหน่อยน่าจะประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรนะใส่ไปเลยครับ อืม นี่น้ำโอ้มันจะมีระดับน้ำนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ปิดฝาครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้หลายๆคนใส่ใจเรื่องของการวางโถแก้วที่จะใส่ตัวกาแฟนะครับอ่ะอันนี้น่าจะตรง center เขาแล้วแค่นั้นแหละครับเสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มทำงานของเขาแล้วก็รอเวลาผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีคุณได้กินกาแฟแล้วครับกดแล้วครับแค่นั้นฮะเราก็รอนะครับเครื่องทำงานนะฮะในการต้มน้ำแล้วก็จะเป็นแรงอัดเข้าไปใส่ตัวกาแฟแล้วก็เรารอว่ากาแฟที่ทำเสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วเดี๋ยวระวังร้อนนะจริงๆเครื่องก็ยังมีเรื่องของความร้อนอยู่นะฮะเราต้องรอให้ตัวเครื่องเนี่ยนะครับทำกาแฟออกมาเนี่ยให้ไม่มีน้ำหยดลงมาอีกแล้วนะครับพอเสร็จแล้วนี่เลยครับเตรียมแก้วมานะครับเทไปเลย อู้ สีเข้มได้ใจมากเลยนะใครยิ่งกินเข้มเนี่ยนะฮะใส่ตัวเมล็ดกาแฟไปเข้มๆไปเลยอ่านี่เลยครับ มา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัว กาแฟนะฮะแล้วก็ผมมีเบเกอรี่เอาไว้ทานด้วยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการทำกาแฟกับเครื่องบดเมล็ดกาแฟและเครื่องชงกาแฟจาก FINEXT ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในการทำกาแฟที่บ้านก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับกับเครื่องบดเมล็ดกาแฟและเครื่องชงกาแฟของ FINEXT นะครับบอกเลยนะฮะว่าใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้เครื่องชงกาแฟดีๆเครื่องบดเมล็ดกาแฟกับคุณภาพแบบโอ้โหเรียกว่าตามกำลังที่คุณจ่ายเนี่ยจ่ายกันแบบเบาๆผมอยากให้เลือกสองตัวนี้เลยนะครับคุณสามารถไปซื้อกันได้ที่ดูโฮมทุกสาขาเลยนะฮะเขาจัดเป็นเซ็ตคู่กันแบบนี้ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทโอ้โหเป็นไงนะราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะตรงไปได้เลยที่ดูโฮมทุกสาขานะครับหรือใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์หนึ่งเจ็ดสี่หกนะครับเอาละวันนี้รายการ The UNBOX แกะกล่องของใหม่หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวไงในตอนหน้าเนี่ยจะนำสินค้าคุณภาพของดูโฮมตัวไหนมานำเสนอฝากติดตามเลยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe วันนี้ต้องขอตัวไปดื่มด่ำกับตัวกาแฟที่ผมชงเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะฮะเจอกันในโอกาสหน้านะครับดูโฮมสวัสดีครับ อืม